ชาวบ้านทนไม่ไหวเหลือเกิน เนื่องจากว่าที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยมีสุนัขมีไก่ที่เลี้ยงอยู่ที่วัดปรากฏว่าอยู่ๆแล้วมันตาย
ครับ
ค่ะ
และไม่ได้ตายธรรมดามันตายแบบทรมานด้วย รวมทั้งหมด สิบห้า ตัว ชาวบ้านแล้วก็พระเนี่ยตอนนี้พยายามจะเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุอยู่นะครับ ที่วัดวิหารสูงหมู่ที่สามตำบลคลองข่อยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับทั้งชาวบ้านแล้วก็พระลูกวัดเนี่ยต้องช่วยกันเนี่ยครับขุดหลุมรีบฝังกลบสุนัขแล้วก็ไก่เพราะว่าตอนนี้มันตายแล้วมันก็ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ ซากสุนัขทั้งหมดแปดตัวแล้วก็ไก่เจ็ดตัวนะครับตายแบบกระจัดกระจายตามจุดต่างๆรอบวัดเลยบางตัวเขาบอกว่าโอ้โหมันทรมาน ทรมานวิ่งหนีไปทั่ววัดเลยครับ ทางวัดก็คาดว่าน่าจะมีคนร้ายเนี่ยนำเอายาฆ่าแมลงมาผสมกับอาหารแล้วก็วางให้ทั้งสุนัขทั้งไก่เหล่านี้กินพอมันกินเข้าไปปุ๊บมันทรมาน มันก็พยายามดิ้น ร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายร่างกายมันทนพิษไม่ไหวเนี่ยก็ตายลงนะครับเนี่ยฮะก็เลยต้องลากกันไปขุดหลุมฝังกันหนึ่งในชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้บริเวณใกล้เคียงวัดเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คนที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกัน นะครับซึ่งไม่รู้ว่าทำไมต้องทำพิธีโหดร้ายกันแบบนี้เพราะว่าทางวัดเขาบอกปกติสุนัขเหล่านี้ไม่เคยไปทำร้ายใครนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเห่าคนแปลกหน้าบ้างแต่ก็ไม่เคยไปไล่กัด
ครับ
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงมาตรวจสอบแล้วหาคนร้ายที่ใจเหี้ยมโหดแบบนี้มาลงโทษให้ได้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์นะครับก็มีกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์มาตรา ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับเรื่องของการห้ามทารุณกรรมสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะทำให้เจ็บปวดร่างกายเจ็บปวดทุพพลภาพหรือว่าการตายเนี่ยนะครับเช่นการวางยาเบื่อหมาแมวอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับมีโทษปรับ สี่หมื่น บาทจำคุกไม่เกินสองปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ